สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีเด็ดจาก SKball นะครับผมวันนี้ฟุตบอลวันเสาร์นะครับเตะกันมากมายหลายร้อยคู่เลยนะครับผมแต่ผมก็เหมือนเดิมครับจะคัดมาเฉพาะสามคู่ที่มั่นใจที่สุดแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับวันนี้มาดูกันนะครับผมสามคู่ผมไปเริ่มที่ศึกพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ ก็ความจริงมีหลายคู่ที่เลื่อนไปนะเพราะว่ามีหลายทีมที่ไปเตะ เอฟ เอ คัพนะครับก็วันนี้นะครับที่หยิบมาจะเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับก็จะไปเยือน เวสต์แฮมนะครับเตะกันที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับ เวสต์แฮมผลงานปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเสมอนะครับเดาทางค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าที่ค่อนข้างชัดเลยก็คือเกมในบ้านนะครับ ผลงานค่อนข้างดีทีเดียวนะสำหรับเวสต์แฮมนะครับซึ่งไม่แพ้ใครมาแล้วเนี่ย ก็หกเกมติดนะครับเป็นชนะสี่เสมอสองนะครับเกมรุกถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ยังคง จมบ๊วยต่อไปนะครับผลงานก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้มีสิบสี่คะแนนเองจากสามสิบเกมนะครับ ตามหลังพื้นที่โซนปลอดภัยซึ่งเป็นเบอร์ลี่เนี่ยอยู่สิบหกแต้มก็ดูแล้วนะครับน่าจะตกชั้น แน่นอนนะครับถ้าเกิดยังเล่นได้แบบนี้นะครับผลงานก็อย่างที่เห็นกันไปครับ สมกับการเป็นทีมท้ายตารางนะครับผมชนะเกมเดียวเองนะครับในรอบ สิบโอ้โห ในรอบสิบแปดเกม ชนะเกมเดียวนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสิบหกเกม การชนะก่อนหน้านั้นเนี่ยครั้งล่าสุดคือการชนะช่วงเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับซึ่งโอ้โหผลงานแย่มากจริงๆนะครับผมก็ค่อนข้างชัดนะว่าวันนี้ผมมองว่าเวสต์แฮมในบ้านเก่งอยู่แล้วแล้วก็ฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ย ผลงานแบบนี้นะครับไม่น่าไหวนะครับเลทเปิดมาหนึ่งลูกวันนี้ครับให้ต่อไปเลยที่เวสต์แฮมนะครับ ส่วนคู่ต่อไปครับไปกันที่โตริโน่กับโบโลญญานะครับโตริโน่ผลงานดีเลยครับตอนนี้นะครับเหมือนกับเวสต์แฮมเลยนะครับชนะมารัวๆนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครตลอดเจ็ดเกมที่ผ่านมานะครับเป็นการชนะถึงห้าเกมนะครับส่วนโบโลญญา อยู่อันดับสิบแปดนะครับผลงานอย่างที่เห็นเลยก็คือไม่ดีนะครับการชนะกายาลี่ในเกมล่าสุดเป็นการชนะเกมแรกในรอบ ห้าเกมหลังสุดนะครับผลงานไม่ดีนะครับแล้วก็เป็นการชนะนัดที่สองในรอบสิบสี่เกมหลังสุดผลงานไม่ดีเหมือนกันนะครับเกมรุกไม่ดีเกมรับนี่ถือว่าเป็นปัญหาเลยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยต้องมาเจอกับโตริโน่ที่เป็นทีมที่เล่นเกมบุกได้ดีนะครับยามเจอกับทีมในเกรดเดียวกันแล้วก็ต่ำชั้นกว่าแต่โตริโน่ไม่ค่อยพลาดนะครับยิ่งเล่นในบ้านด้วยเนี่ยผมมองแล้วว่าวันนี้สามแต้มใสๆแน่นอนนะครับให้เชียร์ที่โตริโน่กับเลทครึ่งลูกนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับไปกันที่บุนเดสลีกานะครับบิ๊กแมตช์นะครับสองทีมดังมาเจอกันซึ่งได้แก่ชาลเก้ศูนย์สี่เจอกับอาร์บีไลป์ซิกนะครับชาลเก้เป็นทีมดังก็จริงแต่ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่พวกเขา เจอมรสุมหนักมากเพราะว่าผลงานไม่ดีกุนซือไม่เก่งแล้วก็นักเตะตั้งแต่ตัวหลักไปหลายคนนะครับก็พักหลังนี่ต้องบอกว่าปัญหาหลักของชาลเก้เลยก็คือเกมรับ เสียประตูเป็นน้ำเลยนะครับก่อนหน้านี้นะครับ ในแชมเปี้ยนส์ลีกแพ้ซิตี้ไป เจ็ดศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นสัปดาห์ก่อนโดน เบรเมนอัดไปสี่ลูก สัปดาห์ก่อนนู้นนะครับโดนดุสเซลดอร์ฟน้องใหม่อัดไป สี่ศูนย์ คาบ้าน แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกนะครับไปเยือนไมล์โดนไมล์ซึ่ง เป็นทีมท้ายตารางเหมือนกันกดไปอีกสามลูกเกมรับหัวแตกมากจริงๆครับในช่วงนี้ของชาลเก้นะครับผมวันนี้เปิดบ้านก็จริงแต่ว่าเจอกับ อาร์ บี ไลป์ซิกที่ผลงานดีกว่านะครับไลป์ซิกอาจจะยิงได้น้อยๆค่อนข้างน้อยในภาคหลังแต่ว่าในภาพรวมแล้วเรื่องของความเด็ดขาดไลป์ซิกดีกว่าเยอะนะครับผมวันนี้ถึงขั้นให้ไลป์ซิกบวกไปต่อครึ่งลูกผมว่าชาลเก้ยังค่อนข้างเสียศูนย์อยู่ นะครับบวกกับฟอร์มที่ไม่ดีเกมรับที่ค่อนข้างจะ รั่วนะครับดูแล้ววันนี้มองว่าไลป์ซิกน่าจะเป็นฝ่ายชนะไปได้กับเหล็กครึ่งลูกนะครับให้ต่อไปที่ทีมเยือน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับผม อ่ะก็นี่เป็นสามคู่นะ สรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับจะมีอ่าเวสต์แฮมนะครับมี อ่าโตริโน แล้วก็มี อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ